Honda Civic eHEV ขุมพลังไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร เผยอัตราสิ้นเปลืองเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร Honda Civic eHEV สองพันยี่สิบสอง ใหม่เผยสเปคเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป Honda ยุโรปเผยสเปคเบื้องต้นของ Honda Civic eHEV ใหม่ก่อนวางจำหน่ายช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Atkinson Cycle ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน สอง ตัว ซึ่งเป็นมอเตอร์ชุดเดียวกับ Accord Hybrid ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเพียง หนึ่งร้อยแปด กรัมต่อกิโลเมตร ตามมาตรฐานการทดสอบ ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป Honda ระบุว่าแบตเตอรี่ไฮบริด ไอ พี ยู Intelligent Power Unit ของ Honda Civic eHEV ถูกออกแบบให้บางลง ยี่สิบสาม มิลลิเมตร และเบาลง หนึ่ง กิโลกรัม แต่เพิ่มจำนวนเซลล์ขึ้นเป็น เจ็ดสิบสอง เซลล์ ซึ่งถือว่าเยอะสุดในรถไฮบริดตระกูล eHEV ของ Honda ทั้งหมด พร้อมทั้งติดตั้งแบตเตอรี่ไว้บริเวณใต้เบาะนั่งด้านหลัง เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้มากที่สุด ทั้งนี้ Honda Civic eHEV เวอร์ชันยุโรป จะมีเฉพาะตัวถังแบบแฮชแบ็ก ห้า ประตูเท่านั้น สำหรับ Honda Civic eHEV เวอร์ชันไทยถูกเผยโฉมครั้งแรกที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อย วางจำหน่ายควบคู่ไปกับรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบอีก สอง รุ่นย่อย ชูจุดเด่นด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่เพิ่มขึ้นเช่น เบาะนั่งด้านหลังปรับพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ ช่องปรับอากาศด้านหลัง สัญลักษณ์ H-Mark ตกแต่งด้วยกรอบสีฟ้า และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วเป็นต้น ส่วนราคาจำหน่ายเบื้องต้นในไทยระบุว่ารุ่น eHEV อาร์ เอส ราคาไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท และรุ่น eHEV อี แอล Plus ราคาไม่เกิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีกำหนดวางจำหน่ายจริงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ